ทีมงานขัวบักหอยได้มานี่เด้อ เนี่ยคันเก็บเอานำจั่งซี้มันก็สิมีอยู่แม่นบ่ พู้นแหล้ว ปานว่าเห็น เก็บนำขี้ก่อนขี้ไถ เพิ่นไถขึ้น อื้อนี่เด้ โอ้ยเนาะ จักแบกอิหยังพะรุงพะรังแหน่ล่ะ สองหน่วยแล้ว เฮ้ยคือเหม็นแท้ หอยเหม็น หอยเหม็นนี่ เออว่ะ เออว่ะ บ่จำเป็นต้องไปขัวเลยนี่เนาะ เราหาเอาจั่งซี้ บ่มีถุงมานำเลย สามหน่วยค่ะ บ่ทันได้จับเสียมขัวอยู่ คันขี้คร้านขัวก็ย่างเก็บเอา ครอบครัวนี้เก็บเอาเลย ได้หลายไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พู้น หกคน เต็มตาไป เอาคือได้หลายแท้ ป๊าด แป๊บเดียวแหม เนาะ
ยายเดือนยายเดือนจังสิได้หลาย ยายเดือนหาดีดี
โอ้จักอิหยังเหี่ยแหน่ดอก
เอายายเดือนมันเสียมมันดิ
ใส่แม่เจ้า ข้อยเก็บนำขี้ไถเพิ่นได้สามหน่วย นางหญิงมันก็เก็บเอาเลย ป๊าด เจ้าคือได้หลายแท้แม่ อันเจ้าเลี้ยงหน่วยแตกออก พอแต่ไปอยู่ในหั้น มีเทิงแตกเทิงหยังเน่าใส่กันอยู่ มื้อเช้าข้อยเรียกอะ
โอ้ยเฮ้ยเดือนเนี่ยเก็บเต็มตาหรอ
เออมันคือมีแต่หอยโข่งแท้แม่
โอ้ นี่นี่ไง
เนาะ มีแต่หอยโข่งเนาะ หลายเดะนี่ มาจักชั่วโมงแล้ว ตอนนี้สิเที่ยงแล้วเดะ ใกล้เที่ยงแล้วเดะ อากาศดีเนาะ มันบ่แดดเดะมื้อนี้ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณเที่ยงเดะพี่น้อง เที่ยงแล้วเดะ ได้หลายไป ป๊าด นี่ต้องหอยโข่งคือกัน
เต็มตาไป เต็มตาหรอไม่เรียนหัวไม่อย่างเสีย
เพิ่นมาขึ้นหลายแท้ทุกคนได้เกือบเต็มกระตาหมดแล้วเนาะ พู้นน่ะ ป๊าด เอาเจ้าคือบ่เลือกหน่วยแตกออก หน่วยแตกคือใส่กันคือเก่าบ่
มันเฮียสิ
<laughs> เท่ากันกับอีแม่ว่ามันเลือกออกแล้วแตกเต็มอยู่ไปน้ำสิต้มก็ได้ ป๊าด ทางนี้คนคือหลายแท้ ปานมหกรรมขัวบักหอยพี่น้อง งานเทศกาลขัวบักหอยเด้อนี่ข้อยว่านี่ เต็มเลย แม่นหมดเด้อนี่ขัวได้หมดเลย แต่มันก็สิอยู่เป็นบ่องเด้พี่น้อง บ่แม่นมันอยู่ทั่วไปเด้ อยู่เป็นงาน งานใดมีก็พ้อต่อต่อกัน งานใดบ่มีก็ โดนจั่งพ้อหน่อยหนึ่งเด้ พวกเจ้า
ไล่สด
สวัสดีค่ะ
ค่ะสัมภาษณ์สักหน่อยไงหอยเป็นยังไง
<laughs> เอาคือได้ส่ำนี้
อีแม่เจ้าใกล้เต็มตาแล้วแม่นบ่นี่นั่นทางมาว่าเป็นยายเดียดเด้
เออเออ เอาพวกเจ้าคือได้น้อยแท
โอ้ยกะตุ้ข่อยย่างตุ้ข่อยกะย่าง
้ พวกเจ้าสิย่างอิหยังอยู่หม้องใดมันก็มีหม้องหั้นล่ะ สิมาย่างอิหยังดูแท้
บ่บอกกับแม่ยายเดียนดอกว่า
<laughs>
บ่บอกกับแม่ยายเดียน ป้าบ่บอกกับแม่ยายเดียน
โอ้ อันนี้ก็ได้หลายเด้อนี่ <laughs>
ป้าบ่บอกกับแม่ยายเดียน เพื่อค่ะแม่ยายเดียน
โอ้
เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย
สุดยอด งานนั้นหลายเดะนำที่เพิ่นขัว
โอ้ย หลายอย่างไหนมันแต่หญ้าไม่พ่อไงหันนะ
<laughs> อ๋อ บ่พอก็เต็มถังสิเต็มตะกร้าแล้ว
ป้ากับพ่อเมย์พ่อบ่ยางเหรอเพชร
เออ เพิ่น เลาอั่น อวยหน้าอวยหลังอยู่ส่ำนั้นล่ะ
ตะกี้แล้วว่าแล้ว
สิเต็มกะตาแล้ว
กูบ่ได้หัวดอกพะนะมันไปเอาให้นั่นเหมือนสุคนแหละหน้าห้องยาง ก็ค่อนขวาอยู่นั่นน่ะ
ก็มองเก้านี่ล่ะเฮาตอดลงไปหาเพิ่น
<laughs>
ก็ยับไปเรื่อยๆล่ะเพิ่นบ่ยางห้องยาง
โอ้ เอามันก็พอดีอยู่เดะล่ะนี่
ห้องยาง้
โอ นั่นเด้ พู้นน่ะ สามหน่วยต่อกันเลย
ผู้ได้พ่อก็ได้ได้อ้อยเดิน
เห็นไปข้อยมานั่งแป๊บเดียวเจ้าได้สี่ห้าหน่วยเลย
ว่า ผู้ได้พ่อหมวงมันก็ได้ผู้พ่อพ่อก็บ่ได้เจ้ายางลงไปว่ะ
เออ
นี่แหละก็เขาเจ้าบ่อยากยางเพชรหาหอย
โอ
แม่แดง้ลาบ่ยาง
เลาย่างบ่ไหวนั่นพู้นต่อกันน่ะ
ไปยางหัวตามาเศร้าได้อ้อเด้อนี่กับป้าเพชร
สุดยอด ย่างอิหยังกะด้อกะเดี้ย
เอามายางได้ไปสับหยังนำแม่เดือนพากันฮู้ขี้นี่ว่าซั่นดอกว่าเพิ่น
ป๊าด ตรงนั้น
สิมาเกิดนั่งหยังหูขี้หูดากตดใส่ซั่นดอกทางปุ๊ดตัวซั่น <laughs> สิหญ้าก็หกจังซี่ว่าดอก
อ๋อ นี่ก็หลายอยู่เดะนี่
โอ้เดี๋ยวพองหอยเนาะเขามาไล่
โอ้แม่นี่ก็ได้หลายแล้ว เต็มไป
เตรียมยังไงกูกูเต็มบ่เป็น
อันนี้อีหยังนี่สสมบัติ
พ่อเขาตัวละ
สมบัติ
เอ้ยสมบัติจิตกินตัว
เอาคือบ่มีหยัง เอาตัวกันบ่มีกระปูสับ โอ้ยบ่เห็นจักหน่วย มันสิอยู่จั่งใดวะเฮ้ยนี่เด้ หูหน่วยแรก หน่วยแรก ลงปึ๊บพอเลย ได้แล้วหน่วยหนึ่ง ขวัญถุง คันมันพ้อดูดูมันก็เป็นตามันเดะ มันเมื่อยเดะแม่ มันมีแต่หญ้านำเจ้าน่ะ เอาแต่หญ้าออกก็เมื่อยไปแรงหรอก มีหน่วยเดียว มีหน่วยเดียวมิดจัดเลยบัดนี้ อิ บ่มีเลย อุ๊ยเดี๋ยวๆๆแม่เอาเขียดปะ เขียดอีโม อุ้ยสับหลังมัน ขอโทษหลายๆบ่เห็นแหม ไป ไปรักษาบาดแผลเด้อ อู้ บ่เห็นแหมอย่าถึงงูกินเด้อล่ะ
จะมาไก่หลายได้ออกเอ้ย
<laughs> นี่ข่อยย่างไปย่างมาข่อยได้หน่วยเดียวเนี่ย
ไปทางไหนยายเดียนถึงแม่อ้อไม่ยายเดียนเสียดี
บ่มี เนี่ยได้หน่วยเดียวเนี่ย
ปล่อยจังเลยอ้อเอ้ยบัด
ว้าว นี่เห็นแล้วทุกคน นี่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 มันอยู่จั่งซี้ นี่ นี่ สวยงาม บ่สับบ่หยังเลย เก็บได้เป็นหลายเดือน สองหน่วยแล้ว โอ้ นี่ก็ได้แล้ว เต็มตะกร้าแล้วเนี่ย ป๊าด สุดยอด
บ่เห็นจักหน่วยอ้อเอ้ยบัด
แล้วมื้อนี้เพิ่นขายโลกันเท่าใด
ห้าสิบหกสิบติ
โว้ย
หือ
ผัวเมื่อยสิตายยังมาขายถูกแท้
เอาถือจังไดโลห้าสิบหกสิบ
คือบ่ขายโลละร้อยโลด ไปย่างไปย่างมาอ้อมทุ่งอยู่นี่ได้สองหน่วย เอาเสียไปเสียละหน่วยหนึ่งอะ
Oh no!
เวลาใจทุนห้วย
แล้วมีแต่
ตัวตัวทางสามเทียแล้ว
คุยหญ้าเล่นอยู่หั่นล่ะหญ้าหลายสิตาย
ไปอ้อมแปรประเทศแล้วหญ้าก็โหโหปัน นักหัวหามันยังสงสัยแล้ว กลับไปแล้วได้ จ้างได้เจ้าได้ตัวว่าแต่มาเมื่อไหร่คือกัน
นี่หน่วยหนึ่ง The baby ปิดฉากการขัวบักหอยมื้อนี้ได้สามหน่วย เราได้สามหน่วยเพื่อนๆ แล้วสิกลับแล้ว แม่ได้เกือบเต็มตาเลย จนพายเซพุ่นน่ะ กลับแล้วมื้อนี้ทุกคน เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะจ๊ะ